ทักทายพี่ทักทายน้องนะครับ พี่น้องครับที่กำลังติดตามครูน้อยแฟมิลี่นะครับทั้งเพจก็ดี YouTube ก็ดีนะครับ มื้อนี้นะครับอยู่มอกาฬสินธุ์นะครับ ของสมาคมหมอลำกาฬสินธุ์นะครับกำลังซุ่มซ้อมลำที่สิไปงานต่างๆ ของสมาคมนะครับ ก็เลยสากออกมาทีละลายสองลายนั่งอยู่ข้างหน้าครูน้อยคือหมอลำจงรักมีชัยอยู่อ้าวพี่น้องแฟนคลับเจ้าว่าจังไหนเจ้าอ่านคอมเมนต์
สวัสดีค่ะ หมอลำจงรักมีชโยค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณทั้ง แฟนเพจของคุณน้อยแฟมิลี่ด้วยค่ะ ที่ให้จงรักมีชโยได้มีโอกาสนะคะ ได้มาออกสื่อเนาะค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกท่านที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจแก่หมอลำจงรักด้วยค่ะหมอลำจงรักจะสู้สู้ต่อไปค่ะ
พี่น้อง FC แฟนครับ มีแต่พลังบวกไหม ขนาดเรียนล่ำเท่าๆได้นี่
นั่นเท่าแล้วจัง
เท่าแล้วจังเรียนล่ำนะครับ พี่น้องครับ เอาฝากพี่ฝากน้องนี่
ขอฝากก่อน อ้าย มีเมียหลายน้องบ่ติเนี่ยกันละกันนะคะ ละอ้ายมีเมียหลาย น้องหักอาย ดอกคือเก่า และเมียใหญ่เป็นคู่เขา มาเอาน้องเป็นผู้สอง และหัวใจนางสีห้องได้เปิดปองประตูไข ใจว่าใจเด้อชายโอ้ย ได้นัดหมาย พี่ชายไว้ ขอแต่อ้ายมีเวลามา และทางน้องก็พอใจ ได้เห็นอ้ายไปมาแม่ แล้วหัวใจนางฮักแท้พอได้แก่ แต่ละเดือน และน้องสิอยู่เฮือนคอยท่าอ้ายมาหามือใหม่ และขอว่าอายมีเงินให้ใส่ จังเอาได้ แม่นอยู่มา และน้องสิบ่เถียงเมียเขาพอลงเอา นอผัวเพิ่น และเพิ่นมีเงินให้ใส่จังเอาได้ อยู่บ่เศร้า และอ้ายมีเมียหลาย น้องกะฮักทอฟ้าบ่ห่างยาโนปานี อยู่นำกัน มาหลายปี กะบ่มีโอ้ยนอความปล่อย เที่ยวมาลอยกินปลาอย่างสาวพนาง บ่ได้ว่า ละถ้าอายว่างให้โทร หา สิพาไปกินนอเนื้อย่างโอ้ โอ้ โอ้ ย พาไป สร้าง เบิ่งสวรรค์ สัญญานางโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ โอ้ยละนา ฝากในเด้อค่ะไอเมียมีหลายน้องกับบตีค่ะ
หมอแคนหรือครูน้อยนี่
หมอแคน
<laughs> เออ
ยกให้หมอแคนค่ะ
โอ้หมอแคนบ่ตี
ค่ะบ่ตีเด้อไอหมอแคน
สภานั่ง สภานั่งห่างกันคักเนาะ
คักเป็นสั่ง <laughs> จังมันอ่อน
ก็ว่ามันฮอดบ่ติ
ฝากในเด้อจ้ากดแชร์กดไลค์ให้ในเด้อ
อีกจักวันแหน่ดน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 ได้มาเป่าใส่หมอแคนเนาะดนดนเนาะ
โอ้ยอีกจะ เอาฝากอีกพระคุณพ่อพระคุณแม่อีกก่อนหนึ่งค่ะ พระคุณพ่อแม่นี้และมีมากนะคะ ขนาดคุณมารดา กะบอกคุณนอแปงเท แต่คุณไว้ในของธรรมพระเจ้ากล่าว และคุณพ่อคุณแม่ยาวยันกวงแม่นตวงไว้ แม่นซ้ำใด พระคุณเพิ่นก้าวไว้น้ำขาดอาโป อยู่ในโตของเฮา พ่อแม่ปัน แม่นมาแล้ว อันหมู่นั้นคือดินทั้งแท่ง ธาตุซุมใดมันแข็ง มีหมู่หนังและเนื้อ ทั้งเอ็นพร้อมกระดูกดอม ทุกสิ่งพร้อม น้ำธาตุปฐวี และ 21 พอดี คุณพ่อมีน้อหลายล้น หากคนใดฟังได้ไผสนใจสิลำต่อ และเว้าเรื่องคุณของพ่อ และมันหนักมีมากล้น คุณเลี้ยง โอ้ เพิ่นแห่งหลาย เออ ทุกหนึ่งไทยยามแม่คลอดบุตรา สุดที่พรรณนา โอ้ย พ่อกะเป็นนอคนดิน หายากินยาหมอ หมอตำแยมาฟอกเป่า ละพ่อไปหา นอเที่ยวเว้า ชาวบ้าน โอ้ย มาลำดู เอ้ย หมดท่าได้บ่รู้ เงินจ่ายค่าให้หมอ ขอแต่มีชีวิต สิอยู่ดอมนอกันไว้ ละคันไผเนรคุณพ่อแม่นั้น เมืองฟ้าแล้วบ่อนไป ทุกหนึ่งในยามลูกอ่อนนอนบ่ พ่อแม่หาซอกหลอก แม่นยุกยาไว้มาแก่ ละคันว่ายามหนาวนั้น ผ้าแพรวางมาตุ้มห่อ ลูกขอหยังก็ให้พ่อ พ่อขอไว้ ตั้งแต่ดาว บาดลูกใหญ่เป็นเฒ่า สาวนางเนื้อนุ่ม ละพ่อแม่ภูมินอผ้าพื้น เพียนแก้วหน่วยมณี ลาคำเอ๋ย พ่อเฮาสอนจังสี่ แม่เฮาสอนจังสี่ อ้อยของเจ้าของเขียน การเล่าเรียนศึกษา พ่อแม่หาน้องเงินช่วย หาเงินรวยหรือลม พ่ออบรมเจ้ารู้เหลี่ยม ละพ่อแม่เฮา โอ้ย เปรียบดังเทพเจ้า โอ้ย คอยเฝ้าว่าลำมอง ละพ่อแม่เปรียบดังกล้อง ไว้ถ้าส่องทางไกล เหลียวเห็นไผมุดตา ดอกสัวไกลนอหรือไกล ผู้ใดแน่ละคุณเจ้าละคุณโนพ่อกับแม่ ละคุณพ่อแม่ มันดูแลมาแต่น้อย โอ้ยคอยเลี้ยง ให้ใหญ่มา สาธาฟัง โอ้ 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 ละนา ละนา ขอบคุณค่ะ
คันมักก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้ ให้กำลังใจมาเด้ จังสิมีกลอนต่อไปเด้ หมอลำจง
ติดตามได้เด้อจ้า
หมอลำจงรักบ่คือหมู่เด้ มักย้อง
เบิดเท่านั้น
หมอแคนเชิดก็มักย้อง
เบิดเท่านั้น
ลองบ่ย้องเบิ่งดู ก็สิได้เบิ่งคลิปอีก ผู้ใดตีก็บ่ได้เบิ่งคลิปนะครับ
ค่ะ
เอาลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับครูน้อยกับทีมงานครูน้อยแฟมิลี่ทุกๆ ท่านครับ เจอกันใหม่ครับ
แดด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ